มันสิใหม่หมอได้อย่าขับเหิงไหน
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานครับมื้อนี้มาเก็บตกครับ
ใหม่หมอได้
ผัดเผ็ดปลาไหลครับก็เก็บตก สวัสดีปีใหม่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองของสวัสดีปีใหม่แล้วครับพี่น้อง ก็ยังเก็บตกอยู่เหมือนเดิม เขาคั่วมาให้น้องปรุงทาครับ พอดีหนุ่มเมืองชลติดภารกิจอยู่ครับเพิ่งเขามาครับ ก็ให้เพื่อนทายไปให้เป็นบางตอนนี่แหละครับ แต่ว่าก็หนุ่มเมืองชลก็จังสิคอยเอาไตเต่ามาเนาะครับเนาะเอา
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
ไปครับพี่น้องเข้าสู่โต๊ะอาหารกันครับ พี่น้องให้น้องเขาตากบานนี่ ไปครับไป ครับนี่ก็เป็น บรรยากาศครัวหนู ครับเมนูที่สองครับแพ็คคู่
หนูเผ็กหนูเผ็ก
ครัวหนูเพกว่าสันมาจากหน้าจรวยหวานเฮ้าบุญนะจังหวัดอุบลราชธานีบ้านหนุ่มเมืองชลคนอีสานบุญนะครับ พี่น้องไปเข้าสู่โต๊ะครับเข้าสู่โต๊ะอาหารกันครับ พี่น้อง ไปไป
ไม่อย่างที่เสียเงินอีก 20,000 เลยออกมาอีก
เอา มาแล้วครับ มาหอดโต๊ะละบานมาพี่น้องมาซิมกันครับคุณ
ก็มีแต่ของแหวกลุงม่วนเอาเอาเอาแม่แม่แม่
เมนู
มีแต่ของแหวกเลยนี่
ต้องฝึกจนแล้ว
ครับ
มาแล้ว
เมนูผัดเผ็ดปลาไหลกับขัวหนูเพก
เป่าเนี่ยได้นี่
ครับ
ที่คุย
ขัวหนูเพกก็มีน้ำเจี๊ยกห้วยน้ำพี่น้อง
หนู
มาชิมกันครับ
จะน่าจะรวย
มันไม่มีเมนูที่เรา
มีน้ำเจ๊กหวย
หนูผูกหนูเพก
ครับ สวัสดีปีใหม่มื้อที่สองนะครับ
อืม
มื้อนี้เก็บโต๊ะครับมื้อนี้เก็บโต๊ะ
ตัวทอแขน
โอ้ยยาบ่ได้เฮ็ด
สั้น
ตัวน้อยๆนึง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวใหญ่น่ะ
หนูเก็บเอามาละ
กินน้ำกันครับ
เขามาหลาบแบบบางเลยได้
สดเบิ่งในพญมุ่นข่อยสิเบิ่งมือเจ้า
กินอยู่บ่นี่ไอ้หวนหนู
หนูกินอยู่
ให้แฟนคลับเบิ่งมือใน
เอียนบ่กิน
กินแต่หนู
ที่เห็นว่าก็ได้ สดสดซิมให้แน่
<laughs>
ยำแห้งๆเด้อเสียงดังปวบๆเด้อ เอ้ยอ้ำว่าสันบ่ให้เบิ่งเฮิงดอกเพิ่นย่านพี่น้องอายเพิ่นครับ
เอาเบิ่งเนี่ย
เอาครับมามามาพี่น้องกินน้ำกัน
มันขมอยู่วะ
มาบ้านนี้หนุ่ม
ใช่หน่อยมันยังเลยจากเบิ่ง
เมืองชลสิลองสดเบิ่ง เฮ็ดจังได๋เนาะบาดนี้เนาะคือสิกลับหน้ากองท่าน
แม่
สดตัวพี่ล่ะพี่น้องมันกำลังห่อนๆเนาะ
แม่คือ พี่
พอมาทานพอ
ห่อนๆได้ครับ ห่อนๆนี่ดีครับนี่ครับ
สันอยู่หลังบ้านวะ
ผัดเผ็ดปลาไหล
ฉันพุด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 ออกจากรถยี่สางเงินเนี่ยมาสาว
เพื่อว่าไปสั่นเอา
โอ้ห่อนครับ
หนูเพก
ว่าจะเปิดกระโปรงออกเต้นออก
ห่อน
อันนี้ได้แห้งเพกกากหนูอันนี้ออกจากท่อแห้งเพกเลย
เพราะ ไอ้ยังพี่น้องมากันนะ
มาเลยครับมาเลย
ก็ไปสั่นเราอยู่
พี่น้อง
เขาไม่เกี่ยวนี้ไม่กิน
อืม
หนูนี่นะ
ครับ มาเก็บโต๊ะกันเด้อครับ พี่น้องเฮา
แต่ว่าน้ำเขาทางรถปลาทางรถไฟจริงๆนะเราอะ
อันนี้ก็
บ่แม่นเลยขั้นจะออกอยู่บนเขานั่นตอนนี้เราเอานักมันกินได้หน่อยนะมันกินว่าน่ากินได้มันบ่แม่นขยะได้บ่แม่นว่า
เป็นหนูครับ ตัวนี้ขัวหนูครับพี่น้อง ขัวหนูใส่ผักกระเดาขมอำรำอาจารย์
มันก็เป็นตะกินอยู่มัน
คนเต็ม
มาครับพี่น้องมาซิมนำกันมา
พี่ ตำแขนพี่ มันบ่ได้กินเศษอาหารไหน
เป็นหมูป่าอยู่
แซ่บๆครับแซ่บๆ
แต่ว่าบ่กินมันบ่ได้เป็นหนูแต่ว่าในที่ไหนมันบ่ได้กิน
แต่ว่ายังมี
เราเอากงมันไปใส่น่ะเกือบจะกินไก่หน่อยเกือบจำแขนอยู่
มาครับ ดีเนี่ยแต่มีน้ำเก๊กฮวยนะครับพวกได้ลงเรือครับ
พวกกินเนาะ มันบ่แม่นว่าหนูแบบนั้นอันเท่าได้
เฮ้ยหมูหลาบคือบาง
แม่น
หมูตัวน้อย
มาสองขางในบ้าน
นั่นน่ะมันจะคือนั่น
น้ำเก๊กฮวยสองขางเด้อพี่น้องเลยพุ่นข้างนี้ก็ขางหนึ่งข้างนี้ก็ขางหนึ่ง
บ่เห็นบ่ไหนติดบ่ไหน
ติดได้อยู่บ่เห็นตลาด มาพี่น้องมา มานํกันครับ
ของไม่ใช่บาท
เอามาอีกเด้ออเอียนพูนจานที่สองพี่น้อง ป๊าด
จานไหนไปฮะ ส่วนนะเอ้า อันนี้ใส่กระดูก
ครับปลาไหลปลาไหลเฮ้ย
มันก็กินยัน
ปลาไหลปลาไหล
ว่าต้นกูกินสมบัติ
เย็น
โอ้ย
พวกกินเยอะเกินไปกินอยู่
ไปตอนแล้วไป
เพิ่นบ่กินเอียนมาเพิ่นกินแต่ปลาไหลพี่น้องเลย
ใส่ไก่โอ้ยยังตัวว่างไก่ซื่อ
มา สดน้ำกันครับพี่น้องผมบ่กลับกล่องหรอกเนาะครับเนาะคือสิฮู้อยู่ดอกว่าจะได้ก็ใส่ปากครับ
ไม่เคยเสี่ยงเขาใส่บานนี่
มันก็อีกว่าพุ่น
มาพี่น้องมา
เรื่องเอาอีเดี๋ยวผมสั่งนะ เรื่องเขาอีกว่า
กลุ่มว่ายานี่
ครับ
จักได้กินบ่ได้กินหรอก
อย่าง อย่างละสองละสอง
มือเข้าดาวอะ
ใช่ครับ
เสี่ยง อุ้ยผักก็สวยแต่ว่าอู้ก็ยังบ่ทันได้ไหลเลยผัก
มาครับมา
มันตัวหน่อยมัน
โอ้ยผักโอ้ท่านได้
โอ้ยนี่ยังเพิ่นได้เจ็บผาคือกันได้ แต่ว่าหาก สร้างมันเถาะเอาแขนบักม่อนนี่ละ นี่
เย็นนะ
เอาแขนสร้างใหญ่นี่ละไปลง โอเคครับ
ทำประเทศนี้นะถ้ามือเฮ็ดอย่างแล้ว
โอ้ยท่านบ่เฮ็ดมื้อนี้บ่ได้กินได้เอียนนี่
มันสิเป็น
เอียนมาแต่สงกรานต์พุ่นได้พี่น้องนี่
มันสิเป็นเอียนในข้าง
เอียนพ่อใหญ่สายเอาให้เอาตอนตั้งแต่มื้อเมื่อสงกรานต์มื้อแรกพุ่น
โอ้ยมันจะสาหน้าเราบัว
ว่าสิ ว่าสิ
พอได้ยินมาแค่ซีเบียวเบาอยู่
เพิ่นเอารถไปส้นสา
เออเต็มอยู่
ม่วนมันตายเพิ่นเอาใบเขาเจ้าบ่เอาบา
มันสิออกต้องการอีกแล้วนี่
นี่จังว่าดิ
นม่วนเป็นนั่นม่วนเป็นนั่นเขาเจ้ามาเดือก็เบิดเพิ่นว่า
มันไม่เนี่ยมันเป็นกินเอียนอะไรอยู่
เพิ่นก็เลยเอาไว้ให้ไปตอนครับ เอาไว้สงกรานต์จนมาฮอดปีใหม่บ่เป็นหยังครับ
ได้ก่อน
แต่คือเก่า
โอ้ไปซื้อของให้สมุนเขาสิใส่บาตรตักบาตรให้มื้ออื่น
ถ้าว่าโรงเรียนมันแต่ว่า
โรงเรียน ทำบุญขึ้นยังกับปีใหม่ไง
มาเขาอยู่หันสองถ้วยบ่
เมื่อบัด
ได้หนึ่งด้วย
ถ้าเราอยากกินถ้ารถแมคโครเกียร์ผ่านอยู่เราบอกไปจกมาให้กิน
ไอ้ เขากินข้าวเจ้ามื้อนี้ เขาพากินข้าวเจ้าเป็นคนไทยมื้อนี้ ทางแม่บ้าน
เวลาลงนี่ตัดเสียงออกอยู่นี่ครับ
ฮะ
เวลาลง
บ่ตัดแล้ว เจ้าผิดกันกับเมียเขาก็สิเอาลงเบิดโดนเนี่ยนี่ เออ ของคันซั่นข้อยสิพากเฮ็ดหยังเนาะ เออ เอาความจริงเว้ากันดูได้นี่ เออ
สรท เอาบักสรท
สรท ถือว่ามักศิลาเถื่อน เว้ย มันเห็นกันยังว่า มาพี่น้องมา
เอาสลาก
เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็หนุ่มเมืองชลกับพามา
ห้องไร
เก็บตกเลยครับ เรื่องเก็บตก สังสรรค์ปี <laughs> ไอ้สวัสดีปีใหม่ครับ มื้อที่สองครับเนาะ
สวัสดีหรือสวัสดีล่ะ
เราอย่าง 13,000 นั่นน่ะ
มื้อนี้ก็ได้มา
สอง
พามาผัดเผ็ดเอียน
ที่สามนั่นนี่
ครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนั่นล่ะพี่น้อง
30 พุ้น
เออ
น้องเขาเฮ็ดทาหนุ่มเมืองชลไปภารกิจอยู่ เพิ่งมาฮอดเนาะครับเนาะ เอ้า ก็บ่เป็นหยังครับ ก็พาพี่น้องมาชิมคือเก่านั่นล่ะ เอ้า สำหรับคลิปนี้หนุ่มเมืองชลก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย เด้อเปริบนะครับ ครับ น้องกระดิ่นน้ำเก๊กฮวยบ่ต่อยอยู่